สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้ เราไปชมคลิปวิดีโอในเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะนักเรียน เรามาดูกันค่ะประโยคสัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็น เราเรียกว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกหรือประโยคสัญลักษณ์การลบคะ ถูกต้องค่ะ เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้นักเรียนจะเห็นมีตัวภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะคะ นั่นคือ 10 บวก p เท่ากับ 40 นะคะ ตัว p ตัวนี้คืออะไรเรามาดูกันค่ะ ตัว p ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นตัวไม่ทราบค่า เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้เราจะมาหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกหรือการลบนั่นเองนะคะนักเรียน วิธีการคิดมันก็มีหลายวิธีนะคะ วิธีที่ 1 เราคิดโดยการนับทีละ 10 นะคะ จาก 10 เป็น 20 เป็น 30 เป็น 40 นะคะ นับเพิ่มไปนะคะ แสดงว่า p เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 30 นะคะ ต่อไปวิธีที่ 2 คิดโดยแทน p ด้วยจำนวนต่างๆ เช่น ถ้าเราแทนค่า p เท่ากับ 20 เราก็นำ 10 ไปบวก 20 จะได้เท่ากับ 30 ซึ่งมีค่าน้อยกว่าคำตอบที่เราต้องการนะคะ เราต้องการ 40 แต่ถ้าเราแทนด้วย 20 ก็คือไม่ถูกละ แต่คราวนี้ถ้าเราเปลี่ยนจากแทนค่า p ด้วย 30 นะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น 10 บวก 30 จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 40 เพราะฉะนั้น p มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 30 ค่ะ ต่อไปวิธีสุดท้ายวิธีที่ 3 เราคิดโดยการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ เราเรียนกันมาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบเราทำยังไง เราก็คิดโดยนะคะ หาค่าของ p โดยการนำจำนวนที่ 3 มาเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยจำนวนที่ 1 จะออกมาเป็นจำนวนที่ 2 ก็คือตัวค่าของตัว p นั่นเอง ฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ 40 ลบ 10 เท่ากับ 30 นะคะ แสดงว่า p เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ p เท่ากับ 30 นั่นเองค่ะ นะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะ ถ้าเราใช้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบจะง่ายมากเลยนะคะ นักเรียน เรามาสรุปบทเรียนพร้อมๆกันนะคะ ตัวไม่ทราบค่าเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจำนวนที่ยังไม่ทราบค่า การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ มีวิธีการคิดได้หลายวิธีนะคะ